ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาว 2024 ของดีคริสตอฟฟอยยันบาเยิร์นมิวนิกยังสนคว้าชูเอาปาลินยาคริสตอฟฟอยผู้ในการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกคอนเฟิร์มเสือใต้ยังคงเล็งชูเอาปาลินยามิดฟิลด์คนเก่งของฟูแล่มถึงแม้ดีลคว้าตัวจะล่มลงอย่างน่าเสียดายในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาคริสตอฟฟอยผู้ในการกีฬาของบาเยิร์นมิวนิกยอดสโมสรในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันยืนยันว่าสโมสรยังคงให้ความสนใจจะสัญญากับชูเอาปาลินยากองกลางตัวรับชาวโปรตุเกสของฟูแล่มโดยปาลินยาโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นกับฟูแล่มในช่วงฤดูกาลที่แล้วจนกลายเป็นเป้าหมายสำคัญของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเสือใต้กำลังจะได้สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสในวัย 28 ปีตั้งแต่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้วแต่ดีลกลับล่มลงในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะอย่างน่าเสียดายกระนั้นล่าสุดผอ.กีฬาของบาเยิร์นมิวนิกคอนเฟิร์มกับบิลสื่อชื่อดังของเมืองเบียร์ว่าปาริญญายังคงเป็นนักเตะที่อยู่ในสายตาของเสือใต้เช่นเดิมใช่เขายังคงอยู่ในความสนใจของเราสโมสรพยายามอย่างหนักที่จะเซ็นสัญญากับปาลินญาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาซึ่งผมเองก็อยู่ตรงนั้นด้วยในวันสุดท้ายของตลาดคุณไม่สามารถบอกได้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นตอนนี้เรากำลังสำรวจภาพรวมของตลาดอยู่ เล็งมานานแล้วอาร์เซนอลพร้อมยื่นนักเตะบวกเงินล่าสตาร์แอสตันวิลล่า สื่อดังปูดไอ้ปืนอาร์เซนอลหวังจะดึงดักลาสลุยส์มิดฟิลด์ดาวเด่นของแอสตันวิลล่ามาร่วมก๊วนในช่วงกลางซีซั่นโดยอาจจะใช้แข้งดังในทีมเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอนะครับอาร์เซนอลทีมยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษมีความสนใจจะดึงดักลาสลุยส์กองกลางตัวรับชาวบราซิเลียนของแอสตันวิลล่ามาเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ตามการรายงานจากฟุตบอลลอนดอนสื่อลูกหนังของอังกฤษนะครับด้วยการที่โทมัสปาเตกองกลางชาวกาน่ามีปัญหาการบาดเจ็บเรื้อรังทำให้อาร์เซนอลต้องการกำลังเสริมคุณภาพดีในแดนกลางและล่าสุดฟุตบอลลอนดอนก็ระบุว่าไอ้ปืนใหญ่หวังจะดึงดักลาสลุยส์มาร่วมทีมในช่วงกลางซีซั่นโดยดาวเตะทีมชาติบราซิลในวัย 25 ปีถือเป็นนักเตะที่กุนซือมิเกลอาร์เตต้าอยากได้มาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ปี 2022 แล้วซึ่งณตอนนั้นอาร์เซนอลโดนวิลล่าปัดข้อเสนอขอซื้อตัวลุยส์ถึง 3 หนนะครับโดยเชื่อกันว่าสิงห์พังงาตั้งค่าหัวของลุยส์ไว้ที่ 60 ล้านปอนด์หรือประมาณ 2,640 ล้านบาทแต่อาร์เซนอลไม่พร้อมจะทุ่มเงินก้อนโตจำนวนดังกล่าวโดยอาจจะใช้วิธียื่นข้อเสนอเงินจำนวนหนึ่งบวกกับเอมิล สมิธโลมิดฟิลด์ชาวอังกฤษไปให้กับแอสตันวิลล่าพิจารณาสำหรับลุยส์ถือเป็นอีกหนึ่งแข้งของวิลล่าที่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในฤดูกาลนี้โดยลงสนามไปแล้วรวมทุกรายการ 19 นัดและกดไป 6 ประตูนะครับ รู้ศักยภาพดีโทมัส ทูเคิลเผยอยากดึงคิลิยัน เอ็มบัปเป้ร่วมทัพบาเยิร์น โทมัส ทูเคิลกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกเปิดอกส่วนหนึ่งคิลิยัน เอ็มบัปเป้มาร่วมทีมกับทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกหลังจากอนาคตของเอ็มบัปเป้เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนโทมัส ทูเคิลเทรนเนอร์ของบาเยิร์นมิวนิกยักษ์ใหญ่จากศึกบุนเดสลีกาเยอรมันกล่าวว่าตนอยากได้ตัวคิลิยัน เอ็มบัปเป้กองหน้าคนดังของปารีสแซงต์แชร์กแมงมาร่วมทัพโดยทูเคิลเคยร่วมงานกับเอ็มบัปเป้สมัยกุมบังเหียนแปเชยูและตอนนี้อนาคตของนักเตะชาวฝรั่งเศสก็เป็นประเด็นร้อนพอตัวเพราะเขาเหลือสัญญากับต้นสังกัดอีกแค่ถึงช่วงซัมเมอร์ปีหน้าเท่านั้นโดยทูเคิลให้สัมภาษณ์กับกานาปูสสื่อของฝรั่งเศสว่าผมอยากจะเซ็นสัญญากับเอ็มบัปเป้หรือเปล่านะหรอก็ต้องอยากสิคิลิยันก็คือคิลิยันอยู่วันยังค่ำเขาเป็นนักเตะที่ฉลาดมากๆถ้าเขาต้องการอะไรบางอย่างแต่คุณไม่ได้มอบให้เขาแล้วนั้นเขาก็จะรู้ดีว่ามันเป็นเพราะอะไรเรามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันถ้าเขาอยากย้ายมาอยู่กับเราแล้วล่ะก็ผมก็จะลงทุนปั่นจักรยานไปรับเขาเลยแต่ผมคิดว่าในความเป็นจริงแล้วมันคงไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะ ฝากคอบอลทุกท่านกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ